สวัสดีนะครับ วันนี้พบกันช่วงบ่ายๆนะครับ บ่าย 2 โมง อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ พาเข้าชมสวนผักสลัดกัน วันนี้มาดูความสวยงามสดชื่นกันเลยนะครับ นี่เป็นกรีนโอ๊กสวยๆกันเลยนะครับ นี่ก็เก็บออกได้บ้างนะครับ วันนี้เก็บออกไปแล้ว ก็ที่แหว่งๆไป แต่อันที่กำลังจะโตก็ไล่กันขึ้นมานะครับ ตรงฝั่งส่งโน้นจะเป็นฟินเล่ ฝนตกทุกๆวันเลยนะครับ ช่วงนี้ อากาศแปรปรวนนะครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนอยู่อย่างนี้ ฝั่งนี้จะเป็นฟินเล่ น้ำก็มีพองลงไป เอาครับ นี่มีน้ำก็มีพองนะครับ แล้วก็ค่อยเติมมันเติมน้ำ ตรงนี้เขาจะโดนฝนนะครับ ฝนสาดใส่ ฝั่งนี้จะเป็นเรดโอ๊กผสมนะครับ ตรงนี้เป็นเรดโอ๊กก็มีเก็บออกไปได้บ้าง เหลือประมาณนี้นะครับ กรีนโอ๊กนะครับกำลังโต สวยๆนะครับ ใครที่ชอบความสวยงามของผักนะครับ ก็จะนำมาให้ชมกันอย่างนี้ทุกๆวัน มุมนี้จะเป็นกรีนโอ๊กนะครับ เดี๋ยวไปดูที่กำลังจะโตอีกฝั่งนะครับ โซนนี้นะครับ โซนนี้จะเป็นกรีนโอ๊กเหมือนกัน นี่กำลังโตนะครับ ไล่เลี่ยกันนะครับ นี่จะเป็นชุดเดียวกัน ก็ไล่กันขึ้นมานะครับ ลองๆแล้วก็จะมีผักที่สวนของเราตอนนี้มันขาดอยู่นะครับ ก็จะมีแต่กำลังจะโตครับ นี่จะเป็นเรดโอ๊กดูน้ำนะครับ ใครที่ชอบปลูกผักนะครับ ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ลองเอาไปเลื่อนดูนะครับ คลิปเก่าๆ ลองไปเลื่อนดูกันได้เลยสำหรับใครที่ต้องการปลูก มีวิธีการปลูกทำไว้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำคลิปวิดีโอนะครับ มาอัปเดตให้ดูกันครับ บรรยากาศนำมาให้ดูกันทุกๆวันเป็นประจำ อาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นหรือกลางวันครับ อันนี้ก็บ่าย 2นะครับ ฝากติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ อันนี้ลมแรงมากนะครับ ฝนกำลังจะมาแล้ว